นี่ครับสภาพถนนบรมราชชนนีครับ ช่วงที่เลยมาจาก มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาสายสี่ครับ ก่อนที่ถึงสายสามครับช่วงนี้ครับ แต่ละมือรถมันสิหลายในจักหน่อยครับทั้งถนนเส้นนี้ครับช่วงจาก คลองทวีวัฒนา ระหว่างคลองทวีวัฒนาถึงพุทธมณฑลสายสามสิเป็นเขตพระราชทานครับ วังทวีวัฒนาครับ นี่ครับข้างหน้าสิเป็นพุทธมณฑลสายสามครับ พอเลยพุทธมณฑลสายสามไปมันประมาณกิโลหนึ่งครับมันก็สิเป็นทางคู่ขนานลอยฟ้าครับ ที่มันสิ เป็น คล้ายๆทางด่วนครับ แต่บ่มีการเก็บค่าผ่านทางครับมันสิไปพุ่นละครับแถวปิ่นเกล้าสะพานพระรามแปดครับ แลนทั้งทึ่งครับ ช่วงนี้ถ้าวันอาทิตย์ครับ ช่วงเย็นๆครับ รถมันสิมาออกันแล้วก็ติดหลายครับก่อนที่เห็นถึงช่วงก่อนถึงทางทางลอยฟ้าครับ มันสิเป็นสองทางเข้าไปครับรถมันสิมักสิไปเบียดไปตัดกันแถวนั้นครับมันก็เลยเฮ็ดให้รถติดครับ นี่ครับแต่นี่ยังชะลอโตครับนี่ครับนี่สายสามอยู่ทั้งหน้าครับทั้งทึ่งครับสะพาน ที่รถแล่นอยู่ทั้งทึ่งพุ่นครับ นี่ครับสายสาม มันสิ ผ่าน คอมถนนบรมราชชนนีมันเป็นคอม ตัดผ่านถนนบรมราชชนนีครับสองฝั่งครับ นี่ครับมันสิมีป้ายครับ ทางด่วน ที่ไปจตุจักรครับมันสิไปกันขึ้นทางถนน คู่ขนานลอยฟ้าครับมันสิมีแยก แยกทั้งเทิงครับเพื่อที่สิไปทางด่วนครับไปลงจตุจักรได้ครับ คันรถบ่ติดแป๊บเดียวครับ จะถึงแล้วครับจตุจักร คันแล่นทั้งเทิงครับแต่ว่าคันเข้าทางด่วนมันต้องเสียตังค์ครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนี้ครับ นี่ครับข้างหน้านี่ครับมันสิเป็น เป็นช่องขึ้น ถนน คู่ขนานลอยฟ้าครับนี่ครับ ขนาดเขาเอากลวยมาตั้งก็ยังมีรถไปเหยียบไปหมุนไปส้นครับหักก็มีครับ ซุ่มแบบบ่บ่อยากล่อคิวครับมาที่หลังแต่อยากไปไปก่อนครับมันก็เลย เฮ็ดให้รถติดครับ จริงๆมันต้องเข้าเลนมาตั้งแต่พูนครับตั้งแต่เห็นป้ายแรกๆครับ นี่ครับทางขึ้นมันครับ ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ มันสิเป็นสองฝั่งครับขึ้นไป ทางขึ้นมันสิน้อยครับแล่นนำก้นกันครับ มันก็เลยมันก็เลยซ่าครับไม่ลาก ขนาดบ่มีด่านเก็บเงินครับ แต่ว่ารถ รถบรรทุกใหญ่ๆรถหกล้อขึ้นไปครับรถ กระบะ บ่มีหลังคาคันมีคนนั่งเขาก็บ่ให้ขึ้นนะครับเด้อมอเตอร์ไซค์หมู่นี้ จะสิหลงขึ้นไปได้ตำรวจเขาไล่ลงมา เสียเงินพร้อม เขาให้ขึ้นได้พวกรถ เก๋งรถกระบะ รถตู้ประมาณนี้ครับ นี่ครับแต่ก่อนมันสิเป็นก็เอิ้นว่าถนนมุงหลังคาครับแถวนี้ คันแล่นทั้งลุ่มมันสิมี มีถนนคูขนานเป็นหลังคาครับแล่นทั้งในเนี่ยมันสิบ่มีแดดครับมันสิเป็นฮ่ม สร้างมาหลายปีแล้วครับผมก็จำบ่ได้ครับ เคยแต่ขึ้นไปใส่อยู่แต่คู่มือนี่ครับช่วง เวลาเร่งด่วนกับติดคือกันครับ คูขนานลอยฟ้าครับบ่มีประโยชน์ครับคันขึ้นไปกับติดคือเก่าครับ เขาสิช่วงหลังๆเขาสิยามมื้อแลงเขาสิ มีเวลากำหนดขึ้นครับ วันอาทิตย์จังซี่ครับมันสิปิดเปิดประมาณสี่โมงครึ่ง จังสิจะให้ขึ้นครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาปิด เฮ็ดหยังครับ อาจสิรถทางในอาจสิหลายครับเขาก็เลยบ่ให้เข้าไปครับ ซุมื้อลางคนกันสิไปจตุจักรก็เลยไปขึ้นทางด่วนแถวบางใหญ่ครับมันสิมีอีกเส้นหนึ่งครับ นี่ครับ มุงหลังคาครับ ถนนมุงหลังคา นี่ครับพามาเบิ่งรถติดครับทางสิเข้าไปกรุงเทพครับ ถนนบรมราชชนนีครับช่วงระหว่าง พุทธมณฑลสายสามทางนาก็สิเป็นสายสองครับ สายสองศาลาธรรมศพจังซี่ครับมันสิเป็น สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่ กับศาลายาครับมันสิไล่กันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับสายสองมันสิทางหน้าครับไปสิไปสายสองมันต้อง ออกจากถนนหลักตั้งแต่ก่อนที่ถึงสายสามครับมันสิมีป้ายแต่ว่าหม่องนี้เป็นทางเขาครับ ลางคนเลยมาแล้วก็ลักไกลครับออกไปครับเพราะว่าคันคันแล่นมาเสร็จนี่มันสิบ่มีทางออกครับพอมาถึงสายสองนี่ครับสายสองมันสิเป็นทาง น้อยๆครับ ลัดไปทางพุ่นครับ สิไปศาลาธรรมศพจังซี่นะครับ มันสิอ้อมขึ้นสะพานข้ามไปอีกฝั่งทางเพชรเกษมเลยครับ พอสายสองแล้วก็สิไปสายหนึ่ง แถวตลิ่งชันครับ ตะกี้แถวนี้มันเป็นที่ เดินหกหกครับมานี่เขามาเฮ็ดเป็นหม่องจอดรถ รถเมล์ครับรถอสมกครับ สีครีมๆจะเป็นสายอย่างเนี้ยครับมันอาจจะเป็นอูอูรถเมล์ครับ รถมาจอด เป็นคิวรถครับ เป็นหม่องจอดรถนั่นแหละครับ คุณครับสายสองอยู่ทางหน้าครับ ที่เป็นสะพานใหญ่ๆครับ มีรถแล่นทั้งเทิงครับก็พุทธมณฑลสายสองครับ มันสิข้ามไปฝั่งศาลาธรรมศพ ไปทั้งพุ่นแล้วมันก็สิเชื่อมต่อกันไปแถวศาลายาแถวหยังออกไปทั้งพุ่นครับ ทั้งบางหยอกบางใหญ่มันสิติดต่อกันไปเรื่อยๆครับ ฝั่งทั้ง อ่า ซ้ายมือนี่ครับ นี่ครับสายสองนี่ทั้งๆครับ ถ้าข้ามไปทางขวามือก็สิไปทางเพชรเกษมครับ นี่ครับแถวนี้ สิถมเป็นเดินกว้างๆแล้วก็เทียนอย่างแน่ครับ อาจสิเป็นสร้าง แต่เกี่ยวมันเป็นหกหกกับสร้างยังกัน แล้วแต่ข้าเจ้าเถอะว่าเฮาบ่ฮู้ <laughs> นี่ครับมันสิเป็นแยกออกไป ถนน กาญจนาภิเษกครับถนนหมายเลขเก้าครับ ไปซ้ายมือก็สิไปบางบัวทองบางใหญ่ออกไปทางบางปะอินครับสุพรรณบุรีครับ คัน ไปขวามือก็สิเข้าไป ทาง ทางบางแคครับพระรามสองครับ ออกไปพุ่นครับ ก็เอิ้นว่า แยกตลิ่งชันครับ เลื่อยแยกนี้ไปมันก็สิเป็นสายหนึ่งครับสายไต่ไม้ก็จะอยู่ก็จะอยู่แถวนะครับแถวสายหนึ่งครับอยู่ฝั่ง กันหันหน้าเข้ากรุงเทพก็อยู่ฝั่งขวามือครับ นี่ครับผมสิออกไป แยกนี้นะครับแยกตลิ่งชัน คุณครับทาง คู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ เห็ดคงนงอยู่ทั้งเทิงครับปานหุ่งกินน้ำครับแต่มันเป็น เป็นสีเท่าๆหรือว่า <laughs> นี่ครับแยกข้างหน้านี่ครับ ซ้ายมือไปบางบัวทองครับตรงไป ปิ่นเกล้าครับ เข้ากับสิขึ้นสะพาน สะพานครับรถครับ ไปบางแคหมายเลขเก้าครับ นี่ครับ ชิดซ้ายไปเลยครับ มันจะเป็นสะพาน กลับรถครับข้ามไปอีกฝั่งครับ ไปกาญจนาภิเษกครับการเท้าตรงไปมันก็สิไปปิ่นเกล้าหมดครับ แต่ผมบอกไปรถมันหลาย นี่ครับสะพานครับ ทางโค้งครับ ตีโค้งครับขนาดครับถนนครับ เป็นสะพาน เชื่อมครับ เพื่อที่จะกลับ กลับรถข้ามไปอีกฝั่งครับฝั่งทาง ถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าไปสู่ถนนพระรามสอง ไปบางแคครับ นี่ครับหันหน้ามา ไปทางบางแคเลยครับนี่ครับข้ามมาแล้วครับ นี่ครับผมมาจากนู่นครับ ถนนคุยกันอยู่ว่ามัน วนไปวนมาครับ อ่านป้ายอย่างเดียวครับ นี่ครับเข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกครับมุ่งหน้าไปสู่ ถนนพระรามสองครับ <laughs> นี่ครับ จะสิเข้า เข้าไปทางด่วนทางหลักครับ นี่ครับถนนกาญจนาภิเษกถนนหมายเลขเก้าถนนหมายเลขเก้ามันก็สิเป็นถนนเส้นหลักๆครับสังเกตเบิ่งคัน คันชื่อถนนมีเลขตัวเดียวครับมันสิเป็นถนนเส้นหลักครับเส้นใหญ่ๆครับ นี่มันน่าสิมาตั้งแถวบางปะอินครับ แถวมันอาจสิเชื่อมมาตั้งแต่ถนนพหลโยธินมาแต่แถวบางปะอินแล้วก็ มันก็สิวนไปพุ่นแล้วครับแล้วก็ไปพ้อกันที่เราอยู่แถวพุ่นครับ ถนนกาญจนาภิเษกพระรามเก้าครับแต่ว่าผมก็บ่เคยแล่นผมว่า อ่า คาดการณ์นะครับเดาครับ <laughs> นี่ครับสภาพถนน ช่วงยามมื้อเช้าประมาณเก้าโมงกว่าๆครับ แดดครึ้มๆเป็นตะนอนเว้นกันนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับถนนกว้างขวางครับ